สวัสดีครับอยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน1.7.2 กันอีกครั้งหนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คลิปที่ 12 นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการคราฟน้ำยาต่างๆนะคะคณะหนูเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ทุกน้ำยาแต่ต้องมี นี่ครับ นี่ครับ อันไอ้นะหู Nether นี่ครับ สามารถหาได้จากปราสาทที่เราไปตะลุยกันนะครับเพราะนั้นก็ อย่างแรกครับ เราก็เอาขวดน้ำเอามาวางเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาอันนี้ครับหู Nether นะครับ เอามาวางไว้อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็รอครับ
พี่เชน
ฮะทำไม หนักนะ สวยจริงๆเลย
ฟ้ามันสวยมากเลยเนาะ
มีดาวด้วยนะ
พี่เชนเจอพี่เชนลองถ่ายตรงนี้ดูสิตรงเนี้ยสวยไม่เคยถ่ายแล้ว
ฮะ เหรอ
เจอขึ้นมาอยู่เนี้ยถ่าย
นี่นะครับ แล้วมันจะเขียนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ส่วนผสมได้เลยคือเราจะทำยาทนไฟนะครับ สามารถไอ้นะอันที่เป็นตัวสีแบบที่มันที่ผมเคยฆ่ามันด้วย แต่ได้ครีมเมฆมาไอของเนี่ยครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็รอนะครับ เฮ้ยเจอข้างล่างมี redstone ปะ
มี
เนี่ย redstone สามารถทำให้น้ำยาเนี่ยมีน้ำยาจะมีเวลาบอกว่ามันสามารถใช้ได้กี่นาทีนะครับ แล้ว redstone เนี่ยจะช่วยทำให้ เวลาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นครับ อันนี้3นาทีใช่ไหมครับ แล้วเราใส่ redstone เข้าไป นี่ครับ แล้วรอนะ เฮ้ย นี่เจลลี่ มีคนทำฆาตกรรม3จุด
ของใคร
นี่มีเลือดนองอยู่บนบ้านของเรา
ยังแค่ฆาตกรรมอ่ะ
เจลลี่นี่แหละเจลลี่เลยเป็นคนทำฆาตกรรม เฮ้ยจะหยิบเส้นเลือด stone ไปหรือเปล่า ของอันน่ะ โอเค
ไม่ใช่เอาไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่น้อยเลย
ฮะ
นะก็เดี๋ยวได้น้ำยาทนไฟ8นาทีมาครับ เราได้น้ำยาหนึ่งมานะครับ น้ำยาทนไฟนะครับ พอกินน้ำยานี้ก็สามารถลงลาวาแล้วไม่เป็นไรนะครับ ต่อเป็นน้ำยา ใส่นี่กับไปก่อนนะครับ หน่อต่อไปจะเป็นน้ำยาสปีดนะคะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะคะ ไหลเข้า กันตา เราสักครู่ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะฮะ แล้วสักครู่ เร่งสปีด อะ ตรงนี้ เนี่ยก็ได้น้ำยาความคล่องแคล่วนะฮะ แล้วเราก็ใส่สโตนเข้าไปเลยนะครับ เจลลี่ ไม่ใช่ว่าใช้แต่ของ iron นะ เพราะว่าคุณเจลลี่ตายง่ายนะครับ
ตอนนี้เจอนี่จะโดด ตอนนี้เจอนี่
คุณเจลลี่ตายง่ายนะคะ
เจจะทำให้
แรกของเราทำไมพี่เราเหลือแค่
ไม่ตายเลย
ทำไมจำนวนเยอะๆตรงนี้ทำไมเหลือแค่18ตอนนั้นมันเหลือตั้ง30เนี่ยใครใช้ไปไม่ชินถามหน่อยเจลลี่ใช่ไหม ทำไมอ่ะไม่ใช่ว่าใช้แต่ของ iron นะตายเยอะซะด้วยนะ
ตอนนี้เจ
นะคะเราได้น้ำยาที่ 2มาแล้วนะคะ
จะพยายามให้จะไม่ตายเยอะแล้วพี่เชน
เนี่ยต่อไปก็เป็นน้ำยาต่อไปครับคือ อันนี้น้ำยาชื่อว่าอะไรนะจีนี่ไม่จำไม่ได้แล้ว
ไหน
น้ำยาต่อไปอ่ะที่เราจะทำที่ใส่อันนี้ ถ้าเกิดถามว่าอันนี้
ยังไม่ได้
หาได้นะครับอันที่เราไปฆ่าตัวปีศาจเมื่อคลิปที่11ใช่ไหมที่เราไปตัวเรียหรือว่าคลิปที่10สักคลิปนึงนะครับแล้วเราก็ที่ได้ที่มันเป็นไม้ๆอ่ะแล้วที่มาเป็นสีทองนะครับเอามาวางในตรงนี้อ่ะแล้วก็จะได้เป็นอันนี้มานะคะ
พี่เชนดู เมื่อกี้ตกลงไปอ่ะพี่เชนดู
<laughs>
เรียกออกไปก่อนนะ
นะฮะ มีขวดน้ำยาเกินมาด้วย กินน้ำ หิวน้ำมากเลยคอแห้งเฮ้ยกินน้ำ จะได้น้ำยาแห่ง ยาแห่งผลกำลังนะคะแล้วเราก็ใส่ตัวเข้าไป กินเดี๋ยวพอแล้วน้ำยาสปีดเนี่ยอันที่ได้ที่เป็นน้ำตาลนะคะได้ มาจากออยนะคะเป็นออยนะคะจะปลูกข้างๆน้ำพอเราไปหาได้ข้างๆน้ำนะคะ ก็เอามาวางไว้หนึ่งอันน่าจะได้เป็นออยครับ จะนี่เป้าหมาย creeper อยู่ตรงนึง creeper อยู่ตรงต้นไม้อะ เป้าหมาย เฮ้ยมันจะมาฆ่าด้วยเนี่ย ดูซิว่ามันจะงูไหม เฮ้ยจะเรียกวางเลยนะอย่าออกไปอ่ะ
จะไม่ออกไป
หวังเจอ creeper แน่ อย่าเพิ่งออกไปนะ
คิดว่ามันอยู่ไหน
นะได้น้ำยาที่3 มาแล้วนะครับ
พี่เชนคิดว่ามันอยู่ไหน คิดว่ามันอยู่ไหนอ่ะ
ต่อไปจะเป็นน้ำยาที่4นะครับ
พี่เชนแค่ไปดูฉันรู้สึกก่อนนะว่าคิดว่ามันอยู่ไหน
ใส่นี่ไปก่อนนะ ไม่เอาอย่าออกไปนะ
เจนี่โอ้ย creeper มาอยู่ที่หน้าประตูบ้านเรา
จริงอ่ะ
จริง
จะได้ห่างจากประตู
เลยห่างมาก
เดี๋ยวผมจะไปจัดการ creeper ตัวนั้น
พี่เชน ตัวนี้
บอกไม่ใช่แต่ทำให้มันไม่ระเบิด เสียง
เจนี่เสียวอ่ะเจไม่กล้าไปเปิดประตู แต่ดีนะที่พี่เชนบอกว่า ห้ามไปเปิดประตู
ต่อไปก็ใส่ ตาแมงมุมเข้าไปนะ อย่าเล่น แต่ได้น้ำยายาพิษมานะคะแล้วเราใส่ redstone เข้าไปนะ
พี่เชนถ้าเกิดพี่เชนเผลอกินตาแมงมุมอ่ะโอ้ย
แล้วน้ำยาพิษมาครับ แล้วก็จะให้เป็น แบบว่าปลาแก้วนะคะให้ใส่เอ้ยนะหินดินปืนที่ได้มาจาก creeper นะที่ฆ่า creeper มาเสร็จได้ครับหรือว่าฆ่าเก
พี่เชนช่วยตีเจอรี่ตัวนี้หน่อยสิ ผนังอ่ะผนังไปตีเจอรี่ที่ผนัง
หรือว่าฆ่าแก๊สนะคะก็จะได้มา
ไปตีเจอรี่ที่ผนังขอบคุณ
ติดเหรอ นะก็จะได้น้ำยา เนี่ยฮะ มามันเป็นน้ำยาปลานะครับหนูลองนะครับเนี่ยก็จะเป็นน้ำยาปลาอย่างนี้ฮะ
พี่เชนทำไมพี่เชนไม่ทำปลาใส่เจอรี่
ก็ นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย